เริ่มการแสดงครับ
Let's go. Corals, it's your night. It's that red with the black and the white. Uh, we ain't going down without a fight. Let's go. We're all about that hashtag Coral Crew fight. All bow down, these girls are gonna fight. I'm not afraid, I'm not afraid to take a stand, take a stand. Come take my hand. No, we ain't scared of nothing. Coral Crew gotta show you something.
I wanna give you one last option. I, I, I wanna give you one last chance. If you're looking for the main attraction, just hold on tight and let me do my dance. If you are got that boom boom. If you got it, you got it, you got that boom boom. If you want it, I'm gonna be by that boom boom. If you got it, you got it, you got that boom boom.
Hey, time for business and I'm about to close the deal. Corals came to conquer and bringing all the zeal.
I'm gonna be your own worst nightmare. So in the end, we both know I'm gonna win. It's only a matter of time.
It's only a matter of time until we win. Corals will be on top again.
Your love lifts me up like helium. Your love lifts me up like helium. You lift me up when I'm down, down, down. You lift me up before I hit the
S C A, always and forever. Corals in the building, about to conquer this thing. Y'all about to learn that they don't wanna mess with the game. S C A, about to pay the pay.
Want somebody.
Corals.
Down like lightning bolts, take control of my body, every single
Are you ready for a new beginning?
และขอเสียงตบมือให้กับลีดแดนสีชมพู
อ่าแดนซ์ครบทุกสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
เป็นไงครับตื่นตาตื่นใจ
โอ้โห สุดยอดครับรอบสองนี่ถือว่าเราเน้นเต้นนะครับคุณเต้ยครับ
ใช่ ปล่อยของกันเต็มที่นะครับ
อ่าเราเน้นเต้น ใช่เต็มที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ซ้อมมาอย่างหนักนะครับหลายเดือนนะครับแล้วต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันลีดมือนะครับเราจะเริ่มต้นด้วยสีแดงนะครับครูขอจับเวลาในการเตรียมอุปกรณ์นะครับของสีแดงเริ่มจับเวลาครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ เด็กๆก็จะมีโอกาสได้เห็นข้อผิดพลาดเมื่อเช้านะครับ เด็กๆก็สามารถไปปรับปรุงในช่วงบ่ายนี้น่าจะเต็มที่นะครับ
หรือบางคณะสีก็อาจจะมี อะไรที่เพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะมาเป็นจุด จุดเด่นจุดขายในรอบบ่ายนี้นะครับให้กับคณะกรรมการนะครับได้ตื่นตาตื่นใจกันนะครับ
ได้ข่าวมาว่าเมื่อเช้านี้ห้องพยาบาลแจกยาแก้ปวดหัวให้คณะกรรมการอยู่หลายเม็ดอยู่นะครับ
ใช่ครับ
คะแนนเฉียดฉิวกันมากสูสีกันมากเลยนะครับทุกคณะสีเลยนะครับ สำหรับเมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์นะครับก็จะมีการแข่งขันกีฬานะครับฟุตบอลอีกสองคู่นะครับแล้วก็จะมีการมอบเหรียญรางวัลให้กับกีฬา ที่เพิ่งแข่งขันเสร็จสิ้นไปนะครับ มีบาสเกตบอล วอลเลย์บอล และก็ฟุตบอลนะครับ ในช่วงบ่าย
อ่าใช่ครับดังนั้นเนี่ยถ้านักเรียนคนไหนนะครับเป็นนักกีฬาเนาะที่รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยได้เหรียญนะครับนักเรียนเตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับวันนี้เราจะได้รับเหรียญกันนะครับอ่าในพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการแข่ง
ครับ
กีฬานั่นเองนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของเทวาเกมของเรานะครับซึ่งใครที่เป็นนักกีฬานะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณครูสราวุธได้แจ้งมาแล้วว่าวันนี้เราสามารถออกจากโรงเรียนได้ช้าสุดกี่โมงครับคุณเต้ยฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ สิบแปดนาฬิกาตรงครับ
อ่าสิบแปดนาฬิกานะครับ
ใช่
รักษาเวลาด้วยเมื่อวานนี้นะครับแอบเห็นอยู่ที่ครูสราวุธประกาศว่าหมดเวลาแล้วมีเด็กลืมรองเท้าบ้างอะไรบ้างวิ่งกันมาโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
ใช่ครับใน
ถือว่าเป็นการพัฒนาการที่ดีนะครับในทุกๆปีในเรื่องของการ ควบคุมเวลานะครับนักเรียนทำได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆทุกปีนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นการฝึกนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับให้ ให้แต่ละ พวกเราอ่าเด็กๆทุกคนเนี่ยได้รู้จักบริหารนะครับเวลานะครับบริหารความเสี่ยงต่างๆนะครับเกี่ยวกับการจัดการนะครับแล้วก็สิ่งที่เราได้เริ่มเห็นมาใน
ใช่ครับรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
หลายๆปีหลังๆมานะครับเราก็จะได้เห็นว่าแต่ละสีเนี่ยไม่ไม่ได้แบ่งกันชัดเจนนะครับว่าอันนี้สีชมพูก็สีชมพู
ครับ อ่า
สีม่วงสีม่วงนะครับเราต่างกันช่วยเหลือ
มีการ
ช่วยเหลือกันใช
ซึ่งกันและกันนะครับยกตัวอ่ย่างก็ไวนิลที่เราใช้นะครับในการปูพื้นอย่างเงี้ย
อ่า
นะครับปกติก็คือสีใครสีมันเนาะ
ใช่ครับ
หลังๆมาเราจะเห็นว่าเรามีการแชร์
ใช้ร่วม
แชร์กัน
กัน
กัน
นะครับ
อ่ารวมรวมถึง
หรือบางสีใช้
stage ด้วย
stage ใช้กลองร่วมกันก็มีอย่างเงี้ยครับใช่
นะครับ อ่า บางที สีแดงแสดงแสดงนะครับมีสีฟ้ามาช่วยยกก็มีสีม่วงมาช่วยยกก็มีนะครับ
ก็แสดงให้เห็นว่ากีฬาเนี่ยคือสิ่งที่สร้างความสามัคคีได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาลอง test เสียงนะครับของกองเชียร์สีแดงหน่อยเมื่อเช้ารู้สึกว่าจะไม่ได้ test ไปเนาะ สีแดงจ๋า ร้อนไหมจ๊ะ ยังไหวอยู่ไหม สู้ไม่สู้
แล้วก็เดี๋ยวตอนร้องเพลงก็คือเสียงหาย
เราเป็นการ
เป็นกุศโลบายในการทำให้เด็กเสียคะแนนนะ เพราะว่ากรรมการตอนนี้ก็คือเครียดเพราะว่าคะแนนเฉียดฉิวมาก
ถ้าอยากได้เสียงดังไปขอที่แม่สีนะ
อ่า
อ๋อ ฮึกเหิมนะอยู่ด้านหน้าโรงเรียนเสียงดังตลอดเลย นะ
ได้ข่าวว่าสีนี้ เหลือเงินมากที่สุดครับ
ใช้งบประมาณเขาเรียกว่าบริหารจัดการเป็นอ่า
อ่าประหยัดที่สุดครับ
ครูเต้ยครูมิงแอบได้ยินเขาบอกว่าแม่สีพวกเนี้ย
ว่า
จะเลี้ยงเป๊ปซี่ฮะ
เลี้ยงเหรอ แม่สีไหนฮะ
โอ้
แม่สีแดงฮะ
อ๋อเลี้ยงไข่เลี้ยงสไตล์ทั้งหมด
เลี้ยงเด็กทุกคนเลยเขาพูดอย่างนี้ฮะ
ทุกคนของสีแดงใช่ไหม
เออเขาบอกเลี้ยงทุกคนเลี้ยงครูเลี้ยง
อันนี้ข่าวลือหรือข่าวจริงฮะ
ข่าวจริงเขาพูดประกาศหน้าโรงเรียนเลยนะครับพระพุทธ
อ๋อ
พระชินราชหน้าโรงเรียนเป็นพยานแล้ว
อ่าดังนั้นสีแดงอย่าลืมทวงคุณครูบุรินทร์นะครับ
นะฮะ อ่า
อ่ะคนละแก้วคนละขวด
คนละคนละแก้วเลยครับคนละแก้วเลยครับผอ
คุณต้นยอมไม่ได้เดินมาแล้วตอนนี้
สีม่วงจะเลี้ยงอะไรฮะ
เซเว่นเซ
สเวนเซ่น
น
เออเควสถ้วยหนึ่งแบ่งกันทั้ง
หนึ่งถ้วย
คนละหนึ่งช้อน
โรงเรียน
สีแดงถ้าพร้อมส่งสัญญาณนะครับด้วยการยกมือนะครับให้ลีดหนึ่งคนยกมือนะครับถ้าพร้อมนะลูก
ดูกองเชียร์สีแดงเหมือนเข้าวัด